สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงเย็นของวันพุธที่ 9 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2568 ซึ่งล่าสุดเราก็มาติดตามอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ จากภาพเรดาร์นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยา วันนี้ก็มีกระแสของลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ทางช่วงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ส่งผลทำให้ในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนี้ก็มีปริมาณของฝนเพิ่ม แล้วก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นหลายพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณทางภาคกลางตอนบน แล้วก็อีกหลายพื้นที่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมแล้วก็รับฟังนี้ ก็ฝากคนละหนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมด ถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับเชิญไปรับชมแล้วก็ รับฟังกันได้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำช่วง บ่ายๆเย็นๆของวันพุธที่ 9 เมษายนนะครับ กราบขอบคุณแฟนข่าว FC ทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของตน วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนกันนะครับสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับประกาศเตือนด่วนล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับระวังพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็คือตั้งแต่ 12 ถึง 14 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับก็จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกอาจส่งผลต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้นะครับ แล้วก็ข้อแนะนำก็คือควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนำสัตว์เลี้ยงกลับเข้าในที่ปลอดภัย เสริมความแข็งแรงให้ที่โรงเรือนและก็สิ่งปลูกสร้างเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรที่มีแนวโน้มว่าโตเต็มที่นะครับแล้วก็งดใช้อุปกรณ์โลหะขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณดังกล่าวจากนั้นเรามาดูพื้นที่ที่มีฝนกันนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ำๆของวันนี้นะครับจากเรดาร์ตรวจจับปริมาณของฝนสดจากโมเดลนะครับ ซึ่งก็มีการกระจายตัวของฝนโดยพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นไปดังตามที่เราได้คาดไว้ก็คือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะทางช่วงตอนกลางนะครับกับทางช่วงตอนล่างก็คือแถวทางช่วงโคราชบุรีรัมย์ทางช่วงสุรินทร์นะครับตอนกลางก็แถวทางชัยภูมิขอนแก่น แล้วก็แถวทางช่วงสกลนครมุกดาหาร แล้วก็แถวทางยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเริ่มกันที่ทางภาคเหนือนะครับทางภาคเหนือพื้นที่ที่มีฝนตกแล้วนะครับก็แถว ทางเชียงดาวแถวพร้าวแถวแม่สลวยนะครับโป่งนกพานแล้วก็แถวทางบ้านป่าแดดแม่ใจ แถวทางเทิงนะครับแล้วก็ทางช่วงเชียงคำแถวทางจังหวัดพะเยานะครับทางวังใหม่ แล้วก็มาทางฝั่งตะวันตกของทางภาคเหนือนะครับ ก็แถวทางแม่ลาน้อยแม่แจ่ม ทางแม่เสลียง บ่อสลินะครับทางเลโคแถวทางอมก๋อย แล้วก็แถวทางดอยเต่านะครับทุ่งข้าวหาง แล้วก็ทางช่วงวังยาวเด่นชัย ทางช่วงล้อมแรดนะครับทางสามเงา แล้วก็บริเวณแถวทางจังหวัดตากก็มีการกระจายตัวของฝน หลายพื้นที่แถวทางเจดีโคพบพระจังหวัดตากนะครับ แล้วก็มาดูทางฝั่งทางด้านตอนล่างของภาคเหนือ ทางด้านตะวันออกนะครับ ตั้งแต่แถวทางพิษณุโลกก็มีการกระจายตัวแถวทางบ้านใหม่นะครับแล้วก็แถวทางช่วงหล่มสักท่าพล ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้นะครับก็อย่างที่เราได้บอกกันไป ทางตอนบนก็มีการกระจายตัวอยู่บ้างทางช่วงจังหวัดเลยนะครับ ในบางพื้นที่ แล้วก็ทางช่วงบริเวณวานรนิวาสนะครับแถว บริเวณทางบ้านธาตุแล้วก็แถวทางนาดี สกลนครนะครับทางหนองหอยท่าปาบักน้อยนะครับแล้วก็ เริ่มมีฝนตกหนักทางช่วงนามนกุชินาลายนะครับแล้วก็แถว ทางช่วงดงสวรรค์โศกันเหลืองนะครับแถวทางทุ่งพระชุมแพเกษตรสมบูรณ์ ทางสารทองจังหวัดขอนแก่นนะครับทางช่วงจังหวัดชัยภูมิ ทางบ้านไผ่กุดลังนะครับทางมหาสารคามกาฬสินธุ์ โดยเฉพาะทางช่วงนามนนะครับกำลังมีฝนตกหนัก ทางกุชินารายนะครับแล้วก็แถวทาง บ้านแดงนะครับสายมูลยโสธรป่าติ๋วคำเขื่อนแก้ว ทางช่วงศิลาลาดสนมนะครับ แล้วก็มาดูทางช่วงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทางจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีกลุ่มฝน ทางช่วงสุรินทร์กระสังนะครับ แล้วก็ทางช่วงพระพาชัยบุรีรัมย์นางรองนะครับทางช่วงนางรองหนองกี่หนองหง แล้วก็ทางกุดโบดนะครับทางโชคชัยคอนบุรี ทางตะขบสีคิ้วนะครับแล้วก็กลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัว ไปช่วงทางอำเภอเมืองของทางโคราชนะครับ ทางปากช่องแล้วก็ทางไทยสามัคคีหนองเสม็ดนะครับ นี่คือกลุ่มฝนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เรามาดูทางภาคตะวันออกกันบ้างนะครับพื้นที่มีฝนนะครับ แถวทางช่วงบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็แถวบริเวณทางช่วงคลองหาด คลองตะเกาหนองว่าทางสอยดาว ทางโป่งน้ำร้อนขลุงจันทบุรีจังหวัดตราด ทางปวกแดงนะครับแล้วก็ทางศรีราชาแหลมฉบัง นี่คือกลุ่มฝนทางภาคตะวันออกนะครับ ในส่วนของทางภาคกลางวันนี้นะครับก็เน้นทางภาคกลางด้านตะวันตก แล้วก็โดยเฉพาะทางช่วงตอนบนๆด้วยนะครับก็คือตั้งแต่ ทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์ทางด้านตะวันตก แล้วก็ทางช่วงอุทัยธานีลานสักนะครับทางลานสักแล้วก็มาทางช่วงไซโยกกาญจนบุรีนะครับก็มีกลุ่มฝนแล้วก็ทางสระแก้ว ทางสระโบสถ์นะครับแล้วก็ทางช่วงที่ติดกับทางโคราชปากช่องนะครับของทางภาคกลางก็ มีการกระจายตัวของฝนนะครับทางกรุงเทพมหานครวันนี้ เมฆนะครับเมฆเป็นฟ้าครึ้มๆ แต่ว่าความชื้นยังน้อยอยู่นะครับฝนยังถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่ทางช่วงโซนกรุงเทพทางตอนล่างๆนะครับก็คือทางโซนที่ติดกับสมุทรปราการและก็สมุทรสาครนั่นเองนะครับ จากนั้นเรามาดูกลุ่มฝนทางภาคใต้กันบ้างนะครับวันนี้ ก็ต้องบอกว่าทางภาคใต้ก็มีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างดีนะครับก็คือตั้งแต่ แถวทางจังหวัดระนองนะครับก็มีฝนตกหนัก ทางจังหวัดระนองทางคุระบุรีนะครับแถวทางตะกั่วป่ากระปง แถวทางพนมนะครับทางช่วงสุราษฎร์ธานีนาสาร พระแสงฉว่างนะครับทางจังหวัดกระบี่ทางเขาพนม ทางสิเกาทางจังหวัดตรังย่านตาขาว แล้วก็ทางไส้ใหญ่ควนโดนจังหวัดสตูลนะครับทางช่วงบางแก้วควนเนียง ของแงะสะเดานาทวีนะครับแล้วก็ แถวทางช่วงเบตงนะครับทางช่วงเบตงสุไหงโกลกแล้วก็แถวทางตำบลแม่วาดปนังสตานะครับก็มีกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมากก็คือเน้นทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับฝนส่วนใหญ่มาจากทางตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะครับลักษณะอากาศทั่วไป 9 เมษายน พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางช่วงประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ในขณะที่บริเวณทางภาคเหนือและทางภาคกลาง โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ทั้งนี้เนื่องจากว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ปกคลุมทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆไว้ด้วย สำหรับบริเวณทางภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง เนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางช่วงอ่าวไทยภาคใต้และทางทะเลอันดามัน ส่วนบริเวณทางช่วงอ่าวไทยและทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูง ประมาณ 1 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในพื้นที่บริเวณทางช่วงอ่าวไทยและทะเลอันดามัน หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยอันหนึ่งในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน พ.ศ.
2568 บริเวณทางช่วงประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ทั้งนี้เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด สภาวะที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันในระยะนี้การสะสมของฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันบริเวณทางภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากโดยมีแนวโน้มทรงตัวหรือว่าลดลงนะครับเนื่องจากมีฝนตกในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับก็คือ เริ่มมีปริมาณของฝนเพิ่มแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของคาดการณ์สภาพอากาศในแต่ละภาคกันนะครับ ก็คือบริเวณทางภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป โดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งส่วนมากบริเวณทางจังหวัดแพร่ จังหวัดน่านอุตรดิตถ์สุโขทัย ทางกำแพงเพชรพิจิตรทางจังหวัดตากเพชรบูรณ์แล้วก็ทางจังหวัดพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่แล้วก็ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเลยทางชัยภูมิขอนแก่น นครราชสีมาทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 20 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีลพบุรีทางสระบุรีสุพรรณบุรีและก็ทางจังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนทางตอนบนของภาคโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และบริเวณทางจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชทางพัทลุงสงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็ทางนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและก็ปริมณฑลอากาศจะร้อนโดยทั่วไป โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเรามาอัปเดตต่อในส่วนของคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ จากโมเดลนะครับ คาดการณ์ในช่วงค่ำของวันนี้ วันพุธที่ 9 เมษายนนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้แล้วก็ไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนนะครับ ก็จะมีการกระจายตัวหรือว่าการเพิ่มปริมาณของกลุ่มฝนที่จะเข้ามาปกคลุมทางช่วงบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากทิศทางของลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ช่วงนี้มีกำลังแรงเพิ่มขึ้นนะครับ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน แล้วก็ประกอบกับมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นนะครับ ก็ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ต้องจับตาเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้แจ้งเตือนนะครับ ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นด่านหน้าแล้วก็จะเน้นลมกระโชกค่อนข้างแรงนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ 9 เมษายนไปหาช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ ก็จะมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงเวลา 5 ทุ่มของคืนนี้นะครับ ก็มีพื้นที่สีเหลืองหลายจุดนะครับแล้วก็มีพื้นที่สีฟ้าเป็นค่าปริมาณความชื้นตั้งแต่เล็กน้อยแล้วก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักปานกลาง ในบางแห่งนะครับแถวทางช่วงตั้งแต่ลานตะบัวลงมาทางจังหวัดพิจิตรนะครับทางบึงนาลางทางโค้งวิไลนะครับแล้วก็แถว บริเวณทางบ้านไร่ทางลานหมาในทางลานสักหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีชางชัยนาทนะครับแล้วก็แถวทาง ตะพานหินนะครับทางบางมูลนาคทางชุมแสงทางหนองบัวนะครับแล้วก็ไผ่สาลี ตะเคาะนะครับทางชนแดนก็มีโอกาสเจอฝนนะครับ ท่าพลอยู่ที่ 5.7 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็แถวทางเพชรบูรณ์มีความชื้นอยู่ประมาณ 4.9 มิลลิเมตร ทางบ้านไผ่ 8.5 ทางทรัพย์เจริญ 7.6 มิลลิเมตร ทางกุดชุมแสง 6 มิลลิเมตรนะครับเกษตรสมบูรณ์ก็เล็กน้อยแล้วก็ทางทุ่งพระเล็กน้อย บริเวณทางหนองลวกวัฒนานะครับอยู่ที่ 0.8 แล้วก็แถวทางท่านางแมว 1.3 ทางจังหวัดชัยภูมิอยู่ที่ 6.2 นะครับแล้วก็กุดชุมแสง 6 มิลลิเมตร ทางบำเหน็จนรงค์ 6.9 แล้วก็แถวทางช่วง เนินมะขามป้อม 9.4 นะครับวิเชียรบุรี 9 มิลลิเมตร แล้วก็ทางช่วงลำนาลาย 8.7 นะครับ วังม่วงก็เล็กน้อย สีคิ้วปากช่องทาง ตะขบไทยสามัคคีนะครับแล้วก็ทางช่วงมวกเหล็กวังม่วง วงเวียนสระแก้วนะครับแล้วก็ทางช่วงลพบุรีอินบุรีชัยนาทหันคา แล้วก็ศรีประจันอยู่ที่ประมาณ 14 มิลลิเมตรทางช่วงสุพรรณปานกลางนะครับ ทางช่วงสุพรรณอู่ทองสองพี่น้องพระนครศรีอยุธยาเป็นฝนเล็กน้อยนะครับกระจายตัวในบางพื้นที่ แล้วก็ทางช่วงอีสานทางช่วงวันนี้นะครับ หลายพื้นที่ตั้งแต่ทางตอนบนตอนกลางแล้วก็ตอนล่างนะครับเป็นฝนตกกระจายตัวเล็กน้อย ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเจอก็คือทางจังหวัดเลย ทางนากลางหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรขอนแก่นชัยภูมิ แล้วก็ทางช่วงพยัคฆภูมิพิสัยนะครับทางช่วงแถว อุบลราชธานีเดชอุดมกันทรลักษณ์ขุขันธ์ศรีสะเกษ ศรีราชทางสุรินทร์ทางบุรีรัมย์ แล้วก็ทางช่วงโคราชนางรองหนองดินแดงนะครับแล้วก็สระแก้ว มีโอกาสจะเจอเล็กน้อยนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็บริเวณทางช่วงภาคใต้นะครับ ภาคใต้ตั้งแต่แถวทางประจวบคีรีขันธ์ ลงมาทางทับสแกบางสะพานน้อยชุมพรเป็นฝนเล็กน้อย ทางแถวทางจังหวัดระนองฝนปานกลางทางตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตนะครับ มีโอกาสเจอฝนปานกลางทางช่วงสุราษฎร์เล็กน้อยนาสารเล็กน้อย ทางทุ่งใหญ่กระบี่เล็กน้อยทางจังหวัดตรังเล็กน้อยนครศรีธรรมราชทางชะอวด ทางพัทลุงศรีรีวงศ์แล้วก็ทางจังหวัดสตูลเล็กน้อยนะครับในช่วงค่ำคืนนี้จากนั้นนะครับพอเราเคลื่อนไปดูต่อในช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายๆเย็นๆค่ำๆของวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่10เมษายนนะครับบางท่านสงสัยว่าแนวโน้มฝนพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรต้องบอกว่าแนวโน้มฝนพรุ่งนี้ ก็ส่วนใหญ่ยังคงเป็นฟ้าครึ้มแล้วก็ปริมาณของฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวแต่ก็บางพื้นที่ก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักแต่การเพิ่มนะครับของปริมาณของฝนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น จะมีพื้นที่สมหวังหรือว่ามีฝนตกเนี่ยเกิดขึ้นหลายจุดอย่างแน่นอนนะครับแนวโน้มฝนในวันพรุ่งนี้ใครที่ไม่ชอบฝนก็ต้องทำใจเลยเพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์ปีนี้ปริมาณของฝนเยอะมากๆนะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากให้ระวังในเรื่องของลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าเพราะว่าไม่ใช่ฝนธรรมดา เป็นพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ทางประเทศไทยทางตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกเท่านั้นในส่วนของทางภาคใต้ก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับเน้นทางภาคใต้เป็นพิเศษ ตั้งแต่ทางเพชรบุรีทางประจวบลงมาทางชุมพร สุราษฎร์ตะกั่วป่าแถวทางนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังกระบี่ ทางสตูลแล้วก็ทางช่วงหาดใหญ่ เน้นเป็นพิเศษนะครับเจอฝนตกหนักถึงหนักมากส่วนทางช่วงตั้งแต่ สงขลาลงมาทางยะลาปัตตานีนราธิวาสจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยกระจายตัว ในบางพื้นที่ทางช่วงภูเก็ตแล้วก็ทางตะกั่วป่าพังงานะครับเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยกระจายตัว ในบางพื้นที่นะครับก็เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับการอัปเดตพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ